สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ Honda Accord 2.4 ตัว Tech ปี 2014 ท็อปสุดครับเพื่อนๆ ราคาเปิดเงินสดเพียง 419,000 บาท จัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆ สบายๆ เพื่อนๆ จองผ่านร้านเท่านั้น 3,000 บาทครับ นัดหมายรับรถได้เลย จะซื้อสดก็ไม่มี VAT จะจัดไฟแนนซ์ก็ออกง่ายๆ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดเลยนะเพื่อนๆ รถคันนี้สวยงามลงตัวพรีเมียมสุดๆ ประหยัดน้ำมันขับดีมากๆเลย วิ่งทางไกลสุดคุ้มครับคันนี้ ไม่ต้องห่วงแบรนด์ Honda มือเดียวป้ายแดงสวยๆ ไมล์น้อยๆ รีบด่วนเลย สวยไหมเพื่อนๆดูเร็วดูเลย โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยนะเพื่อนๆ คันนี้ ห้ามพลาดนะครับ ใครสนใจนะฮะ มาดูรถที่รามอินทราได้นะครับ สวยๆ ลงตัวต้องรีบจองนะ ใครกลัวไม่ทันจองผ่านร้านมาเลย 0885845375 นะครับ 0885845375 Honda Accord ตัว Minor Change สวยแบบนี้ รอท่านอยู่เพื่อนๆสมาชิก คุ้มเลยนะฮะ ลดราคาล้านกว่าเหลือ 419,000 บาท แถมได้ตัวใหม่ Minor Change ตัวท็อป 2.4 อีกด้วยขับแรงสุด จัดมันจริงๆครับ มาเลยครับ